ตกเย็นมาปุ๊บแกจะกินข้าวไม่ได้แล้วแกก็จะระคายคอแกแกพูดก็แล้วก็จะเสียงก็จะเปลี่ยนจากกลางวันเป็นอีกแบบหนึ่งกลางคืนเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าแกไอหรือจามออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลิ่มเลือดออกมาเลยรักษาแกอยู่นานพอสมควรผมเป็นคนบอกแกเองว่าโอเครักษาหายแล้วหลุดแล้วดีแล้วแต่ถ้ากลับบ้านเดี๋ยวก็เป็นอีกก็อย่างที่ผมบอกพอแกกลับไปบ้านแกก็เป็นแล้วแกก็กลับมารักษาใหม่ผมก็เลยบอกว่าแบ่งทรัพย์สมบัติไปเถอะตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอกให้ลูกให้หลานไปแต่ด้วยความของคนโบราณเนี่ยเขาหามาได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็มารับรู้ว่าลูกสะใภ้มันทำแบบนี้ก็เป็นเราเราจะแบ่งทรัพย์สมบัติให้มันไหมล่ะ
ก็ยิ่งโมโหนะอาจารย์
ใช่เขาก็ปล่อยไม่ได้วางไม่ได้โอเคก็ไม่ปล่อยก็คือสองตายายก็ไม่ยอมแบ่งผมก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้แกใจอ่อนเรื่องนี้แล้วก็มันจะได้จบสองตายายออกจากบ้านผมไปไม่นานประมาณสิบกว่าวันลูกชายที่พาขับรถมาโทรมาบอกว่าพ่อกับแม่เสียแล้ว
อืม อ้าว